สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนะครับยอมรับว่าทหารยูเครนเสียชีวิตไปแล้วประมาณ 43,000 นายนับตั้งแต่สงครามรัสเซียนั้นเริ่มต้นขึ้นเต็มรูปแบบเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2565 โดยทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นโพสต์บนโซเชียลมีเดียว่ามีรายงานผู้บาดเจ็บ 370,000 นายแม้ว่าตัวเลขนี้จะรวมถึงทหารที่ได้รับบาดเจ็บมากกว่า 1 ครั้งและบางคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเขายังอ้างอีกว่าทหารรัสเซียนั้นเสียชีวิตไป 198,000 นายและบาดเจ็บอีก 550,000 นายแม้ว่ายูเครนและรัสเซียจะเผยแพร่ประมาณการสูญเสียของอีกฝ่ายบ่อยครั้งแต่ทั้งสองประเทศมักไม่เปิดเผยรายละเอียดตัวเลขของฝ่ายตนเองโดยตัวเลขใหม่นี้ถือเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญของจำนวนผู้เสียชีวิตในยูเครนนับตั้งแต่ต้นปีนี้และครั้งสุดท้ายที่เซเลนสกี้รายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับจำนวนผู้เสียชีวิตในยูเครนคือเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 ซึ่งเขาระบุว่ามีทหารเสียชีวิต 31,000 นาย คาดว่าประธานาธิบดีของยูเครนจำเป็นต้องเปิดเผยตัวเลขนี้หลังจากที่ทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาเขียนบนโซเชียลมีเดียว่ายูเครนสูญเสียทหารไปแล้วถึง 400,000 นายขณะที่ทหารรัสเซียเสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บเกือบ 600,000 นายแต่โดนัลด์ทรัมป์นั้นไม่ได้ระบุว่าตัวเลขเหล่านั้นมาจากไหนโดนัลด์ทรัมป์แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนมาเป็นเวลานานว่าเขาต้องการยุติสงครามเขากล่าวด้วยว่ามีการสูญเสียชีวิตจำนวนมากโดยที่ไม่จำเป็นประมาณการตัวเลขความสูญเสียของเซเลนสกี้นั้นก็คล้ายกับที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของตะวันตกเคยระบุว่าการสูญเสียของรัสเซียนั้นราวๆ 800,000 นายทั้งเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บกระทรวงกลาโหมของอังกฤษออกมาระบุว่ารัสเซียสูญเสียทหาร 45,680 นายในเดือนพฤศจิกายน 2567 เพียงเดือนเดียวซึ่งมากกว่าเดือนใดๆนับตั้งแต่เริ่มมีการเปิดปฏิบัติการเต็มรูปแบบในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 ตามการประมาณการล่าสุดหน่วยข่าวกรองกลาโหมของอังกฤษพบว่าทหารรัสเซียเสียชีวิตและบาดเจ็บเฉลี่ย 1,523 นายต่อวันเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนกระทรวงระบุว่ารัสเซียสูญเสียทหารมากกว่า 2,000 นายในวันเดียวรัสเซียโต้แย้งตัวเลขดังกล่าวโดยกล่าวในแถลงการว่ายูเครนสูญเสียทหารมากกว่ารัสเซียหลายเท่าส่วนประเทศต่างๆมีความเห็นเป็นเอกฉันท์ว่าจำนวนทหารรัสเซียสูงกว่ายูเครนมากเนื่องจากใช้ยุทธวิธีบดเนื้อกองกำลังรัสเซียยังเดินหน้าอย่างต่อเนื่องตามแนวรบภาคตะวันออกสามารถที่จะยึดพื้นที่ได้ราว 2,350 ตารางกิโลเมตรทางตะวันออกของยูเครนและในภูมิภาคครูสทางตะวันตกของรัสเซียเอาไว้ได้ตั้งแต่ต้นปีกองกำลังยูเครนยังคงควบคุมพื้นที่ของรัสเซียในจำนวนเล็กน้อยซึ่งถูกยึดครองจากการบุกโจมตีรัสเซียแบบกระทันหันเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2567 กระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่ามีทหารยูเครนเสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บมากกว่า 38,000 นายในภูมิภาคครูสเพียงแห่งเดียวซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ